สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องระบบล็อกของมีดนะครับ ระบบล็อกของมีดนะครับ หลักๆเนี่ยที่ผมขายเนี่ยจะมีอยู่ 3 ระบบด้วยกันก็คือ ระบบ LinerLock นะครับ ระบบ Fram Lock แล้วก็ ระบบ Lock Back นะครับ Lock Back เนี่ยคือตัวปลดเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้คือถ้าเกิดมีตัวปลดด้านหลังเนี่ย นะครับ ก็จะเรียกว่า Lock Back นะครับ คือ 3 ตัวเนี้ย3ระบบล็อกเนี้ยจะเป็นระบบที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เท่าที่ใช้มานะครับ ถ้าเกิดแนะนำก็จะเป็น3ระบบนี้นะครับ ที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ คือมันจะไม่สามารถพับมาสับมือได้เลยนะครับ นอกจากเราจะใช้นะครับ นิ้วมือเข้าไปดันตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบปลดล็อกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่ขายตัวนี้นะครับ เป็นระบบ LinerLock นะครับ LinerLock กับ Fram Lock เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ระบบ LinerLock เนี่ยมันจะมีแหนบเหล็กด้านในนะครับเนี่ย แหนบเหล็กด้านในนะครับ มันจะเด้งมา ปิดใบมีดอยู่นะครับ ซึ่งวิธีปลดเนี่ยมีทางเดียวคือ ถ้าเกิดเรากำใช้งานอยู่เนี่ย มันไม่มีทาง หลุดได้เลยนะครับ วิธีปลดเนี่ยคือต้องเอานิ้ว โป้งด้านขวาเนี่ยมาดันเท่านั้นนะครับ ซึ่งระบบ Lock Back กับแก้ไข ซึ่งระบบ LinerLock กับระบบ Fram Lock เนี่ย จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่ถนัดขวามากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถนัดซ้ายเนี่ยมัน จะใช้ยากนะ ใช้ได้แต่ใช้ยาก ถ้าเกิดระบบมือซ้ายเนี่ยควรแนะนำเป็นระบบล็อกชนิดอื่น นะครับ วิธีเก็บนะครับนี่ครับ ดันนะครับแล้วก็ปิด นะครับ ง่ายๆนะครับ ดันแล้วก็ปิดนะครับ เปิดก็ ใช้นิ้วโป้งสะบัดออกไปนะครับ หรือบางรุ่นจะมีเดือยให้กด นะครับ บางรุ่นจะมีเดือยให้กดนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ใช้นิ้วโป้งดันออกมาแล้วก็สะบัดออกไป นะครับ หรือว่า จะง้างมานิดหนึ่งแล้วก็สะบัดข้อมือ ก็ได้นะครับ วิธีปิดก็ด้านแบบนี้นะครับ วิธีปิดก็ ดันนะครับ แล้วก็พับเก็บ นะครับ ฝึกใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้เราชำนาญนะครับ ฝึกใช้ให้คุ้นมือนะครับจับให้คล่องนะครับ แล้วก็ฝึกใช้ให้คุ้นมือ นะครับ มันจะใช้งานง่ายนะครับ สวัสดีครับ